สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมผมในหมอและเกิดการเกมด้วยผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า slendytubbies ภาคสามในหมวด multiplayer ใน part ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมโอ้โหเป็นเกมในตำนานที่เราได้กลับมา cast อีกครั้งหนึงครับผมหลังจากที่ไม่ได้เอ่อ cast กันมาอย่างยาวนานนะครับผมก็ประมาณสัก สามสี่ เดือนเห็นจะได้นะครับโอเคครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้กลับมา cast เกมในตำนานเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ทุกคนได้รับชมได้รับหลอนกันแน่นอนนะครับผมสำหรับใน part นี้นะครับผมโอเคครับผมแล้ววันนี้เลยนะครับผมต้องบอกกันว่าเป็น part ที่สุดจะพิเศษนะครับผมไม่ใช่พิเศษเพราะว่ามีเสียงแต่พิเศษที่ว่าเรามีแขกรับเชิญนะครับผมขอเสียงแขกรับเชิญในตำนานหน่อยครับผม โอเคครับโอ้ยหายไปไหนมาตั้งนานครับคุณโอ๊คครับวันนี้ไม่ได้เป็นคนบนฟ้าแล้วเหรอครับคุณโอ๊คเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวว่าฮักคอมได้นะครับ
อ่านะครับผมเดี๋ยวมีบางคนสงสัยอ้าวเฮ้ยแต่ก่อนเอ่อคุณโอ๊คยังเป็นเอ่อคนบนฟ้าอยู่เลยทำไมวันนี้ถึงมาเล่นกับเอ่อพี่หมอได้นะครับผมเออเดี๋ยวต้องถามคุณโอ๊คก่อนว่าคุณโอ๊ค เป็นตัวเอ่อหมายเลขอะไรครับอืมต้องถามอย่างนี้
อ๋อก็อยู่แค่นี้ครับคุณสามหกสี่ใช่ไหมครับ
อ่าน่าจะใช่เพราะตอนนี้มันมีคนเข้ามาอีกคนนึงก็เลยงงว่าใครเป็นใครตอนนี้คุณโอ๊คเป็นอะไรสี่ห้าสองเหรอหรือว่าสองสี่เก้าไม่
สองสี่เก้าครับสองสี่เก้า
มาจากไหน สองสี่เก้าใช่ไหมโอเคสองสี่เก้าคือคุณโอ๊คนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับกับผมกับคุณโอ๊คสองสี่เก้าแล้วก็ใครก็ไม่รู้สี่ห้าสองนะครับผมก็จะมา สานต่อนะครับผมตำนานแห่งความหลอนนะครับผมรู้สึกว่ามันจะเก็บกันเร็วเหลือเกินนะครับผมก็มีมีหลายคนนะครับผม คอมเมนต์มาว่าเอ้ยทำไมแต่ละ part มันสั้นจังเลยครับพี่มันไม่จุใจ โอเคครับผมโอ้โอเคครับวันนี้ผมก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยแล้วกันนะครับผมก็ให้อยากให้ดูกันยาวๆเหมือนกันนะครับผมนานๆทีเราได้มีโอกาสได้มาทำโปรเจกต์นี้กันอีกนะครับผมก็จัดไป ยี่สิบห้า นาทีกับเอ่อสามสิบคัสตาร์ดมั้งเออประมาณประมาณนั้นครับผมยี่สิบห้าหรือสามสิบนี่แหละนะครับผมอ่าโอเค ตอนนี้คุณโอ๊คอยู่ไหนครับไปหาคุณโอ๊คกันดีกว่าครับผมทุกคนคิดถึงคุณโอ๊คนะครับ คุณโอ๊คอยู่ไหนว้าย
อยู่ครับ
เชี่ยมันกรีดอยู่ตรงไหนอ่ะเฮ้ยเยี่ยมมันเฮ้ยคุณโอ๊คคุณโอ๊คคุณโอ๊ค อ้าววิ่งซะแล้วโอ้โอ้เชี่ยเหลือสองคนอ้ากดผิดกดผิดจะกดวิ่งอ้าเฮียเออคุณโอ๊คคุณโอ๊ควิ่งคุณโอ๊คไม่ติดเรียบร้อยครับเรียบร้อยตายต่อหน้าต่อตากูเลยยังไม่ทันจะได้มาเจอกันเลยคุณโอ๊คคุณโอ๊คคุณโอ๊คโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมไปหาคุณโอ๊คเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมไปหาโอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณโอ๊คคุณโอ๊คโอเคโอเคปลอดภัยแล้ว
ก็หาทางออกตั้งนานปะโถ
อ้าวเดี๋ยวนะตรงนี้เข้าได้เหรอ อ๋อประตูเลื่อน
ได้เนี่ยประตูประตูเนี่ย
นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมว้ายเชี่ย มึงจะพอว่ามึงก็ วิ่งเร็วคุณโอ๊คเราต้องวิ่งเร็ว
อืม
โอ้โห
อื
มามา
ม
มารอบนี้เราได้วิ่งกันสองคนนะครับผมพัด
เฮ้ยเฮ้ยโตไร
พัดพัดก่อนก่อนผมวิ่งคนเดียวว้าว ว้า บ
ไปแล้วเว้ย
อืมเรียบร้อยครับ
เงียบ
นะ
เงียบ เงียบปิดเลยเนี่ย
part part ที่แล้วเราเราเราเอ่อกับผมวิ่งคนเดียวมา part นี้ก็จะมีคุณโอ๊คมาร่วมวิ่งไปกับเราด้วยนะครับผม นะจะได้เห็น reaction ของคุณโอ๊คเวลาเจอผีนะครับผม
อย่าเข้าไป อย่าเข้ามา
สู้ๆครับคุณโอ๊คครับสู้ๆครับ
อย่าเข้ามาลงตัน
เดี๋ยวเรา
ไม่ทันสิลงเรือ
โอ้มันมาหาผมแล้วครับคุณโอ๊คครับ โอ้ดอกครับ
โชคดีมีชัย
คุณโอ๊คอยู่ข้างบน โอ้ทางเชื่อมนะครับผมเอ๊ะรู้สึกว่าเล่นมาตั้งนานเพิ่งจะสังเกตว่าตอนนี้เราอยู่ที่ยานอวกาศเหรอครับคุณโอ๊คครับ
โอ้แล้วมัน
แล้ว
มันส่วนไหนของยานอวกาศ
แล้วคืองงว่าทำไมพี่แดงมาอยู่ในยานอวกาศ เออผมจำไม่ได้ว่าพี่แดงจะมาอยู่เกิดเอ่อที่ไหนนะในในในเนื้อเรื่องสวัสดีครับคุณโอ๊คครับ ว้าย
อะไรวะ
ติดอย่าอย่าไปทางตันเอ้ย เดี๋ยวนะย
ไอ้ต้องแยกสอนไปเลย
ยานอวกาศแล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวสีแดงทำไมผมนึกถึงอมองอัสยังไงก็ไม่รู้ครับคุณโอครับ
โอ้โหยังใช่
กูว่ากูว่าแม่งอมองอัสใช่เลยเนี่ยอ่ามีคนเข้ามาอีกหนึ่งคนครับผมหมายเลขเก้าสองครับผม
ไอ้นี่
อ่า
อ่ะไหนบทตูดแค่สาม
ใครก็ไม่รู้นะฮะ โอเคผมเป็น ผมผมเป็นสามหกสี่นะครับคุณโอ๊คเป็นเอ่อสองสี่เก้านะครับเพราะว่าเราไม่รู้วิธีเปลี่ยนชื่อนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมหาวิธีตั้งนานและจนปัญญาจริงๆนะครับผมโอ้โหพี่ม่วงพี่เก้าสองคือเอ่อไอสีม่วงนะครับผม โอเคอ่ะคุณโอ๊คครับระวังไอ้แล้ว
อย่าเข้าไป
ล่อ เราคือคือตอนนี้เรามีกันสามคนก็จริงแต่ว่าเอ่อมันวิ่งเร็วมากมันตามใครครับโอ้โหแม่งล่อพี่ม่วงกูแล้ว
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างในนะอย่าเข้าไป
พี่ม่วงกูกำลังจุกมันอยู่ พี่ม่วงกูจุกผีอะดูครับท่านผู้ชมมึงจะโหดไปไหนเนี่ย น่าน่าน่าโอเคระหว่างนี้คุณโอ๊คก็รีบไปเก็บอ้ายเย้อืมโอเคโว้เหี้ยเพื่อนกูตายแล้วไปครับโอ้แลดูว่าแบบนี้น่าจะเร็วอยู่นะ
อ๋อ
พยายามพยายามจะแบบว่าดึงเวลาให้มันนานๆจะได้ดูกันยาวๆแต่เลยรู้สึกว่าน่าจะจบเร็วอยู่ใช่ไหมครับคุณโอ๊คครับ
ติดตัวช่วยตัวช่วย
<laughs> เอ้ยแต่มันก็เหมือนอมองอันจริงๆนะถ้าดูๆแล้ว เนี่ยอยู่บนยานอวกาศเนี่ย <laughs> โอเคบรรยากาศเก่าๆได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอ้ no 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 no
โอ้เพื่อน เพื่อนกูออกไปแล้วครับผมเก้าสองออกไปแล้วครับเหลือกันสองคนอีกแล้ว
มีไหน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 
โอเค เราก็วิ่งกัน เฮียมันอยู่กูมันอยู่กับกูเรียบร้อยกูหน้าทิ่มเลยครับกูโด
โอ้โหงั้นกูถอย
แม่งทีเดียวทีเดียวตายเลยอ่ะ
ดีกว่า
นะ
ถอย ดีกว่า
โอเค
ติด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 
เราต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ
โอ้ยจะโนไปไซจะโนไปไซจะโนไปไซ
นะครับก็ถ้าเกิดใครอยากให้กับผมกับคุณโอ๊คมาเล่นด้วยกันอีกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับผม
รับแขกกูด้วย รับแขกกู
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมีเพื่อนมา ชื่ออะไรอีโมอะไร อี
เดี๋ยวแหลก
อีโมสเตอร์พิง
โอ้โหคนใหม่เข้ามาทีกูแหลก
<laughs> เดินค้างกันเลยทีเดียวคุณโอ๊คเบื่อตายเรียบร้อยผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบางคนเปลี่ยนชื่อได้แต่ว่าพวกเราหาวิธีเปลี่ยนไม่ได้เลยใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมคือจนปัญญามากๆครับผมนะฮะ เออเนี่ยเห็นคนก็เปลี่ยนชื่อกันได้ก็แบบเออจะได้เรียกกันถูกนะครับผมว่าใครเป็นใครแล้วแม่งมีแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรด้วยนะครับคือมันต้องซื้อหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ มาเดี๋ยวมาดูเอ่อคุณอีโมนี่กว่านะครับผมโอ้โหสีสันสวยงามมากครับผมดูครับเพื่อนเรามันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ช่วยอะไรเลยครับผมกูตายอีกต่างหากนะครับ เฮ้ยมีเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับผมห้าหกหนึ่งนะครับโอ้โหห้องนี้จุได้กี่คนเนี่ย
รู้เรียกกดตัววีได้
อะไรนะอ๋อกดไอ้ third person นะครับผมใครอยากจะเล่นแบบมุมมองบุคคลที่สามนะครับผมก็ กดเล่นได้นะครับแต่ผมรู้สึกจะมึนหัวมากครับมุมมองนี้นะครับคุณโอ๊ค
เหมือนจะหายากๆด้วย
ใช่ไหมเออมันดูลำบากนิดนึง
มี มีมีแบบขายไหมเพื่อนกูอยากมุดท่อ
โอ้โหไอ้นั่นมันไปเล่น Among Us เลยครับอย่างนั้นอ่ะ เอ้ยแต่มันมีมันมีมันมีท่ออย่างงี้มันก็มันน่าจะมีการแบบว่า
<laughs>
reference นะครับผมจากเกม Among Us นะฮะ เออนะครับ ในเวอร์ชัน slendytubbies นะครับผมถือว่าได้สองเกมเลยนะฮะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าว่ารูปรูปร่างยานมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เล่นครั้งแรกนะครับด่านนี้ก็คือเราจะเล่นกันต่อเนื่องกันเลยนะครับผม
ถ้าปิดไฟมันจะช่วยไหมเนี่ย
เออแหละดูไม่น่าช่วยนะจำตอนที่เราเล่นในด่านที่มันมีกระท่อมได้ไหมปิดไฟก็ไม่ช่วย
เออ
แต่ที่ช่วยได้ก็คือต้องเออเงียบๆอ่ะคือต้องแบบอย่าเสียงดังอะไรประมาณนี้ต้องนั่งยองๆต้องค่อยๆเดินหลังมันอ่านั้นมันไม่รู้ แต่ถ้าเปิดไฟปิดไฟมันไม่มีผลนะฮะคุณโอฮะถ้าที่ดูมานะ โอ้โหแม่งเต็มห้องแล้วครับผมตอนนี้คน
โอ้โหโอ้โหคนใหม่มาทีมแรกแหละ
ตอนแรกเรากะว่าจะเล่นแค่สองคนนะครับไปมาแม่งเต็มห้องแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ
เฮ้ยสถานการณ์เจอแล้วพัฒนาเพื่อนเลย
โอ้ยเหี้ยมามา เฮ้ย เฮ้ยเก็บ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  <laughs> คุณโอ๊ค <laughs> ตาย
ไม่ตายโอ้ตายโอ้ไม่ตาย
เฮ้ยสู้ๆครับคุณโอ๊คครับสู้ๆครับจะตายนะครับจะตายนะครับ Run for your life
เจอเจอที่หลบแล้วเพื่อนกูเจอที่หลบแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้ามาหกคนเลยเต็มห้องแล้วมั้งเนี่ยแล้วใครเป็นใครบ้างก็ไม่รู้
คุณชาลี
ฮะฮะฮะ
กูเจอที่หลบแล้ว
เฮ้ยไหนไหนเดี๋ยวดูหาคุณโอ๊คก่อน เดี๋ยวนะผมเข้าไปดูก่อนนี่คุณโอ๊คมันคือที่ไหนจะคนที่จะเล่นจะได้รู้ว่ามันคือที่ไหนอะไรยังไง เฮ้ยเข้ามายังไงวะไป
ขอติดด้วย
ไม่ทัน เฮ้ยได้เหรอ มันใช่เหรอ
จู่ๆบังเอิญก็เข้ามาได้เฉยเลย
กูว่ามันจุดบั๊กแล้วนะดูทรง มัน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 ไปหาคนอื่นเหรอ
โอ้โหมันเฝ้ากูเลยมันเฝ้ากูเลย
อ้าว ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไป
จะเอ๋
หาคุณโอ๊คนะฮะ
จะเอ๋
รอสักครู่
จะเอ๋ จะเอ๋เอออย่าเข้ามามันเฝ้ากูอยู่
ไหน ดูซิเขาเล่นอะไรกันในห้องนะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก โอเค เออเฮียเฮียเอาทำไมคุณโอ๊คตายอ่ะ
เพราะมึงเพราะมึง
ฮะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นตายได้ไง
มึงทำให้มันมาเจอถอยดีกว่า
โอ้
ไม่เอา
โอ้ มับควายเรียบร้อยครับ
อ้าวหลัง
โอ้โหคือตอนนี้คนแม่งเฮ้ยเฮีย คืออยู่อยู่อยู่ดีๆมึงอยากจะร้องมึงก็ร้องอะไรอย่างงี้เหรอผีห่าอะไรวะ มันมันไม่เหมือนในอีเบะม่วงอีเบะม่วงมันจะร้องทุกครั้งเวลาที่เราเข้าใกล้แต่อีนี่มึงอยากจะร้องตอนไหนก็ร้องอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำเสียงแก๊ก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 อย่างนั้นนะครับผมเป็นเป็นเสียงที่กับ
โอ้โหเดี๋ยวไกลมากเสียงไกลมาก
แมงไรกูอยู่ <laughs> ทำไมเอ้ยทำไมมึงไม่ไปหาคนอื่นคนอื่นตั้งเยอะแยะมึงอืม โอ้กี่รอบแล้วกูตายกี่รอบแล้วเนี่ยพานนี้ โอ้
อย่าไปทางนั้นเพื่ออย่าไปทางนั้นไอ้สี่สองเก้า
โอเค
นั่นแหละครับเอาผู้ชมไปแล้วเว้ย
สี่สองเก้า <laughs> เรียบร้อย ไหนครับเดี๋ยวเราไป
เอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกไปนะ
ไปหาคุณโอ๊ค ผมไปช่วยแล้วโอ้ วิ่งแล้วคุณโอ๊ควิ่งแล้ว
ไปแล้วเว้ยเหลืออีกอันเดียวเอง
โอ้ล้อฟรีล้อฟรี <laughs> มีดิฟด้วย อาการแหลกของคุณโอ๊คนี่คือแบบเล่นซะดิฟได้เลยนะฮะวิ่งวิ่งดิฟวิ่งดิฟ เอามันไปหาเพื่อนแล้วอะ โอ้ยไปเดี๋ยวเราเราไปหาคัสตาร์ดดีกว่าครับคุณโอ๊คครับ
หายหายเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยอันอันเดียวหายากที่สุดเลยเนี่ย
นะ เออ อันสุดท้ายเอออันสุดท้ายนี่แหละหายากโอเคครับเดี๋ยวเราตามหลังคุณโอ๊คไปนะครับ เราต้องคอยฮะ ฮะ เอ้า
อะไรนี่
เดี๋ยว ลงมาได้ไง เดี๋ยว
ไม่รู้
คุณโอ๊คลง
ลงยาวเลย
<laughs> คุณโอ๊คลงมาได้ไง
ลงยาวเลย
ทำไมผมลงไม่ได้แล้วคุณโอ๊คลงได้หมายถึงอะไร
โอ้โห
นี่คุณโอ๊คคิดจะใช้ใช้โปรหรือครับเนี่ยคุณโอ๊ค
โอเค โบบ้านเองดีให้กูตาย
<laughs> อยู่ดีๆคุณโอ๊คลงไปต่อหน้าต่อตาผมเลยนะเมื่อกี้นี้ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเอ้ย
จะรู้ไหม
ตายแล้วอยู่ดีๆก็ตกโลกซะแล้ว
เออและที่สำคัญตกยานทีเอาซะให้ผมบรรลุเลยครับ
ตกยานตกยาน เฮ้ยทำไมครับคุณโอ๊คครับคุณโอ๊คบรรลุ คุณถึง
มันรู้เรื่องตรงที่มันมาหากูเลย
<laughs> ชิบหาย
หาหาเส้นทาง
โอเคโอ้โหแม่งวิ่งทะลุประตูได้ด้วยฮะไอ้ผี
อืม ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปติดอะไรวะ เฮ้ยเจอแล้ว
เก็บเลย yes วู ในที่สุดครับผมเราก็สามารถชนะ ด่านนี้ได้ทันทีนะครับผมก็
หลังจากที่ผมตกแมปไปเมื่อกี้ฮะทำให้ผมบรรลุเลยครับว่า
<laughs>
เราไม่ได้อยู่บนอวกาศเราแค่อยู่บนชั้นบรรยากาศ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ชั้นบรรยากาศเลยเหรอโอ้โหนะครับเป็นผู้บุกเบิกนะครับผมเปิดโลกนะครับคุณโอนะก็โอเคก็จบไปสำหรับ part ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมของเกม slendytubbies ภาคสามในโหมด multiplayer นะครับผมก็คิดเห็นยังไงครับผมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมคุณโอมีอะไรจะฝากกับ map นี้นะครับผมฝากได้เลยครับ
รู้แต่ช่วยกรีดได้ไหม <laughs> ไม่ใช่ดิโจมันจะกรีด
เอองงเหมือนกันพี่แดงนี่คืออยู่ดีๆมึงจะกรี๊ดก็กรี๊ดอะไรเงี้ยนะครับผมก็โอเค อ่าก็ถ้าใครอยากให้เรานะครับผมทั้งสองคนกลับมาเล่นเกมนี้กันต่อเรื่อยๆครับผมก็ฝากกดไลค์เข้ามาเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมต้องฝากด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ทางช่องเกมไทยนะครับผมได้มีระบบสมาชิกแล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้นะครับผมก็ใครที่อยากมีเอ่ออีโมจิเท่ๆนะครับผมหรือเวลาคอมเมนต์หรือเวลาที่แบบว่าจะมาดูคลิปพิเศษนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดนะครับผมถ้าคุณสมัครสมาชิกช่องเข้ามานะครับผมก็คือสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยคุณโอ๊คอย่าลืมไปสมัครด้วยนะครับผมนะครับก็โอเค สำหรับวันนี้ก็ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ